เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชื่อ ณัฐธยานาคบำรุงนะคะ ชื่อเล่นติ๊กค่ะ ชื่อทางธรรมที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ตั้งให้คือ ดินแสงธรรมค่ะ เป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เคยเข้าค่ายหมอเขียว ตั้งแต่ปี 2553 ที่ภาคใต้ นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สวนป่านาบุญ 1นะคะอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร อาหารแบบนี้ช่วยให้สุขภาพเราดียังไง ได้ฟังธรรมะอะไรที่เราไม่เคยฟัง มันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปยังไง เรา พร้อมที่จะทำแล้วล่ะค่ะ พร้อมที่จะเดินตามสิ่งที่อาจารย์บอก ก็ใช้เวลา อีกไม่นานมากนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ผันตัวเอง ทำตัวเองให้เป็นอิสระจากงานจาก สิ่งต่างๆที่เราได้สร้างพันธะไว้อะค่ะ ทำงานดึกๆดื่นๆนะคะ แล้วก็นอนไม่เป็นเวลา กินไม่เป็นเวลา จริงๆแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพที่เห็นได้ชัดมากในการเข้าค่ายตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือเป็นคนอ้วนมากมา แล้วน้ำหนักก็ลดลงไป ภายใน 5 วันเนี่ย ลดลงไป 3 กิโล เรารู้เลยว่า อ๋อ ไม่เคยมี เขาเรียกว่าองค์ความรู้หรือแพทย์แผนไหนทำ สิ่งมหัศจรรย์อย่างนี้ให้เราได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยกลับไปที่บ้านแล้วก็ทำต่อเนื่องจากที่ค่าย ก็ไม่ถึงกับ 100% เหมือนในค่าย ไม่ 100% เหมือนในค่าย แต่มันทำให้สุขภาพเราดีขึ้น น้ำหนักเราก็ลดลงไปเรื่อยๆ กลายเป็นคนที่ ไม่เหมือนเดิม <laughs> เป็นคนใหม่ ถือว่าเราได้ชีวิตใหม่ ถูกต้อง ด้านจิตใจก็ เย็นลงไปอัตโนมัตินะคะ มันเกิดจาก อาหารที่เราทาน เราเปลี่ยนอาหารหลักๆก็คือเราใช้ชีวิตเหมือนเดิม ยังทำงาน ยัง นอนดึกเหมือนเดิม แต่ลดจำนวนงานลงแล้วนะคะ ไม่ได้ทำบ่อยเหมือนที่เราไม่เคยอบรม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คืออาหารและสมุนไพรที่เราทาน นะ มันก็เลยทำให้เราเลือกทานฤทธิ์เย็นมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าตัวเองมีภาวะร้อนเกินอยู่มาก เราก็เลือกใช้อาหารฤทธิ์เย็นเป็นหลัก ฤทธิ์ร้อนบ้าง ตามที่เราเคยชอบ แล้วเรายังลดละเลิกไม่ได้อย่างเงี้ย แต่มันก็มีผลทำให้ร่างกายและจิตใจเราเนี่ย ผอมลง ผอมทั้งกิเลสทั้งร่างกายอะค่ะ จุดเปลี่ยนจริงๆคือความคิดเราเปลี่ยนเราได้ฟังแล้วเราเข้าใจนะ ฟังปุ๊บนี่รู้เลยว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย เหมือนกับเรากำลังหาสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเจริญขึ้น แต่เราก็หาไม่เจอ เพราะเราไม่ได้ไปฟังที่ไหนมา เราก็คิดเองทำเอง พัฒนาตัวเองอยู่ ก็ได้แค่นี้ค่ะ ทำงานมากขึ้น หาเงินได้มากขึ้น แต่มันยังไม่ใช่ มันยังได้ความทุกข์ที่มากขึ้น ความโกรธ ความขี้เอาแต่ใจ ทำไมมันมากขึ้น แต่เราไม่รู้นะตอนนั้น เรารู้สึกว่ามัน
มันไม่ผาสุก
ยังไม่สุข ใช่ มันยังไม่ผาสุก แต่เรามาเปลี่ยน 5 วันเนี่ย อาจารย์ได้บรรยายอะไรเยอะมาก มันทำให้เราเห็นภาพ จะว่ายังไง
คือทำให้เรารู้สึกว่าความทุกข์เราลดลงด้วยไหมในช่วงเวลาณเวลานั้น
ใช่ค่ะ 5 วันนี้ก็รู้แล้วว่า เราจะวางความทุกข์เราได้ยังไง เหลือแค่เรามาเดินตามที่อาจารย์ได้บอกไว้แค่นั้นแหละ
ทำอยู่ส่วน
ฐานงานหลักก็คือฐานครัว
ฐานครัว
ใช่ค่ะ
ในฐานครัวเนี่ยมีส่วนที่ทำให้เราได้พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณมากน้อยแค่ไหน
ก็ถือว่าได้พัฒนามากมากนั่นแหละ เพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในครัวนะคะ เราทำงานในครัวเราก็จะเจอผัสสะกับคน กับอุปกรณ์ <laughs> กับสิ่งต่างๆรอบตัวเราอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ ในการที่จะดูแลชาวค่ายหรือว่าแม้แต่ช่วงไม่มีค่ายเราก็ต้องอยู่กับหมู่กลุ่มของเรา ตรงนี้ก็ทำให้เราได้เจอผัสสะ เราก็จะได้รู้จิตรู้ใจของเราว่าเรายังเอาแต่ใจมากน้อยแค่ไหน เราลดมันได้แค่ไหน เรายังโมโหแค่ไหน เราอยากได้ดั่งใจลดลงแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เราก็เอาแต่ตัวเข้ามาเฉยๆ รู้ว่าอ๋อที่นี่ดี แต่พอเจอสิ่งที่เราเคยไม่ชอบ ที่เราเคยเป็นตอนเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราก็ต้องมาเจอที่นี่อยู่ดีแหละ คนที่ทำให้เราไม่ถูกใจ ทำอะไรก็ขัดหูขัดตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีครั้งแรกเราไม่รู้เลยว่าเราต้องทำยังไง เราก็ทุกข์อยู่ในใจอ่ะ ถามตัวเองแต่ว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นนะ ถามตัวเองไม่พอก็ยังต้องมาคุยกับเพื่อน เพื่อนก็บอกเราไม่ได้ เราคุยกับใครเราก็ คุยถึงแต่ปัญหาของคนอื่น นี่คือช่วงแรกที่เราเจอ แต่เราไม่สามารถที่จะ อ่านตัวเองออก <laughs> เราไม่รู้แนวทาง เรารู้ว่าอ๋อที่นี่ดีเราก็มาอยู่พอมาอยู่ปุ๊บ เราทำไงให้มันไม่ทุกข์ล่ะทำไมมันยังทุกข์เหมือนเก่าเหมือนตอนเราอยู่ที่บ้านนั่นแหละ ก็เรายังไม่ได้เปลี่ยนตัวเองไงมันเลยไม่เจอความสุขมันอีกขั้นหนึ่งแล้วล่ะว่า เอาสิ่งที่เราคิดว่ามันคือแนวทางชีวิตใหม่ของเราจริงๆแล้วองค์ประกอบข้างนอกเนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้นได้จริงๆเหลืออยู่นิดเดียวค่ะที่เรายัง ก้าวไปไม่ถึงก็คือเราไม่สามารถที่จะอ่านความ
อ่านกิเลส
รู้สึกของกิเลสเราได้
ณตอนนั้น
ว่ามันบงการให้เราโกรธมันบงการให้เราโมโหมันบงการให้เราอยากกิน มันสั่งให้เราทำทุกอย่าง ที่ทำให้ มันเป็นสุข แต่ความทุกข์มันตกอยู่ที่เรา
อืม
พอเรามาแยกตัวนี้ออกปุ๊บนะ ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
เข้าปีที่5แล้วล่ะเราถึงจะ มีความสุขกับทุกเวลาได้
อืม
แทนที่เราจะมองว่า สิ่งข้างนอกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เรามองข้างในเราก่อนเลย ว่าข้างในเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตอนนี้อึดอัดใช่ไหมรำคาญใช่ไหม คุยกับกิเลส
มองให้เห็นความจริงของตัวเอง
เห็นความรู้สึกของกิเลส ปุ๊บก็ จัดการอยู่ภายในไม่ต้องบอกใครแล้ว ไม่ต้องไปโมโหใส่เขา ไม่ต้องไป เรียกร้องอะไรจากเขา แต่พอเรามองเห็นความอยากได้ความ รังเกียจหรือว่าอะไรที่มันอยู่ในใจเราปุ๊บ จัดการกับมันปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะพูดกับเขาโดยอีกลีลาหนึ่งเลย จะไม่เหมือนเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้เป็น
เมื่อก่อนลีลาก็คือพูดออกมาตามที่มันสั่ง มันสั่งว่าให้ พูด ว่าคนนี้เลยคนนี้ทำผิดให้ว่าเขาเลย
เหน็บแนมแค่
มันสั่งปุ๊บเราพูดปั๊บอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มันสั่งให้เราพูดเราไม่พูด เราขอมองดูเขาก่อนว่าเขาทำผิดอะไร เขาทำผิดร้ายแรงแค่ไหนเหรอ เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเขาก็แค่พูดตามความรู้สึกเขา เขาพูดตามความจริงที่เขามี แล้วเราจะไปโมโหเขาทำไม อ๋อพอเรารู้ว่ากิเลสมันสั่งให้เราโมโหเราก็ไม่ทำตามเราก็มองดูเขาเสร็จแล้วเราก็ วางมันวางได้อัตโนมัติไม่รู้จะเรียกว่า
มันเรียกว่ามันมองเห็นความจริงที่เกิดขึ้นมันก็เลยทำให้เราคลายสภาวะในการ อาการตรงนั้นลง
ใช่ค่ะเพราะเราไม่เชื่อมันอ่ะเพราะเรารู้ว่ามันสั่งให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน
อืม
ถ้าเกิดความอึดอัดความรำคาญเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแน่นอนมันมาทำอาการแบบนี้ออกมาข้างนอกเนี่ย มันผิดแน่นอน อาจารย์บอกว่ามันจะสั่งสมเป็นวิบากร้าย ซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยสำหรับเรานะ
ก็คือได้ทบทวนกับทบทวนของอาจารย์ด้วย
ใช่ค่ะ เราคิดว่าถ้าเราทำอกุศลกรรมอะไรสักอย่างเนี่ย มันมีผลไม่ดี จะต้องมีผลไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเรา
ค่ะ
เพราะเราเคยพิสูจน์จริงๆแล้วก็คือว่า เราคิดไม่ดีปุ๊บมีดบาดมืออ่ะ เราคิดไม่ดีปุ๊บ เดี๋ยวอันนั้นก็เสียหายอันนี้ก็ ไม่ได้ดั่งใจขึ้นมา มันเลยทำให้เราวนซ้ำวนซ้ำศึกษาซ้ำซ้ำซ้ำหลายๆรอบว่า ถ้าเราทำอะไรที่มัน สู่ออกไปในทางที่อกุศลปุ๊บเนี่ย มันต้องมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตเราแน่ๆ
อืม
เพราะฉะนั้น พอเรารู้ชัดตรงนี้ปุ๊บเราก็เลย โอเค เราไม่เชื่อเธออีกแล้วเราไม่เชื่อคำสั่งของเธออีกแล้วถ้าสั่งให้เราโกรธเราโมโหเราไม่เชื่อ
แล้วทุก
<laughs> ความต่างใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ หน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะขาวจากดำเป็นขาว ก็บอกไม่ถูกว่ามันจะเท่าไหร่เราก็ยังไม่แน่ใจตัวเองว่าเราจะสุข 100% ได้จริงๆไหม มันจะเป็นบางครั้งนะคะที่วันทั้งวันเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการกับมันได้ทุกอย่างเลย ไม่ใช่ไม่มีความโมโหไม่มีความโกรธนะคะแต่เราสามารถจัดการกับมันได้ตลอด
อืม
แต่มันยังมีเรื่องบางเรื่องกับคนบางคนเท่านั้นแหละ ที่เรา วนคิดซ้ำแล้วเราก็ ปล่อยปละละเลยไม่จัดการกับมัน เราปล่อยให้มันบงการให้เราคิด เอ๊ะทำไม คือเรา หลงตามมันอยู่อะ เอ๊ะทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะ ก็คิดอยู่แต่ไม่ได้ถึงกับว่า จะทำให้เราทุกข์ มันทำให้เราคิดอีกมุมหนึ่งว่า เขาทำอย่างนี้แล้วเราจะช่วยเขายังไง
อืม
บางทีมันก็เสียเวลาเหมือนกันนะ
คืออยาก อืม
มันก็บงการให้เรา ไหลตามจริงๆแล้วเราทุกข์นะที่เราคิดนะ เรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราร้อนนะ การที่เราคิดว่าเราจะช่วยเหลือเขายังไงเพราะเขาว่าทำให้เราไม่ถูกใจ แต่กิเลสมันสั่งให้เราคิดว่า
ก็
เขาทำอะไรให้เราไม่ถูกใจเหรออ๋อเขาทำอย่างนั้นอย่างนั้นเหรอ อีกมุมนึงอ่ะเหมือนกับมันตีกลับอ่ะมันอยากจะคิดอยู่ แต่มันเอาประโยชน์อีกด้านหนึ่งมาบอกเรากิเลสมันเอาอีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งมาหลอกเราว่า
หลอกเราหลอกเรา
เธอต้องคิดนะ ว่าเธอจะช่วยเขายังไง
เพราะเราจะช่วยเขาคือเอาประโยชน์ในเรื่องของการจะช่วยเขามาหลอกเรา
จะช่วยเขายังไงใช่แต่จริงๆแล้วเราวน อยู่ในวังวนว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น
ก็คือจะทำไงจะจัดการเขายังไงแหละจริงๆแล้วอะ
จริงๆอยากจัดการเขา
อยากจะจัดการให้เขาเป็นคนดี
ใช่
มันคือตัวที่เรา
ใช่
ยึดอยู่
เราก็
อืม
รู้ทันแต่รู้ช้าบางเรื่องกับบางคน
อืม อืม
ยังรู้ช้ามันก็เลยทุกข์อยู่ช่วงจังหวะหนึ่งอ่ะ
เป็นบางช่วงที่เราตามมันไม่ทัน
ใช่
อ๋อ
เราไหลตามมัน
อืม
เราไม่หยุดมัน
อืม
เราก็ทุกข์ เราก็มีวิบากเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไร
อืม
แต่ไม่เป็นไร แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ต่างกับเรามากที่สุดเลยก็คือเรื่องที่มองไม่เห็นนะคะ ก็คือเรื่องที่เราเชื่อและเราปฏิบัติอยู่นี่แหละ เรื่องกรรมดีกับกรรมชั่วที่เราทำ
เรื่องของจิตใจ
มันจะส่งผลให้เราเป็นโรคได้ทันที ซึ่งทางนู้นเขาไม่ได้จ่ายยาแก้โรคนี้ให้เราได้นะคะ สิ่งนี้ค่ะที่มันต่าง อาจจะว่าไม่ประสบกับตัวเองก็ไม่เชิง ในเรื่องของอาการป่วยอย่างเงี้ย เรารักษามันโดยไม่ต้องใช้ยา แล้วไม่ต้องใช้วัตถุอะไรเลยนะเราแก้ที่จิตของเราเราก็หายปวดหัวได้ อย่างเช่น เราโมโหเพื่อน มัน วิบากกรรมมันมาถึงเราทันทีเลยนะ อาจจะเป็นกรรมเก่าด้วยนะ แล้วก็บวกกับการที่เราโมโหเพื่อนครั้งนี้ด้วย ไม่รู้มัน สังเคราะห์กันยังไงมันทำให้เราปวดหัวปึ๊ดขึ้นมาเลยอะ
อืม
แล้วเราก็ หาสาเหตุไม่ได้ เฮ้เรากินอาหารผิดเหรอเราไม่ได้ออกกำลังกายเหรอเรา ทำอะไรผิดเหรอเราก็โอเคถ้าเรื่องแบบนี้มันก็เรื่องง่ายๆเดี๋ยวเราถอนพิษมันก็หายใช่ไหมคะ แต่ มันยังไม่หายอ่ะถ้าเราทำแล้วมันไม่หายอ่ะ
คือเราไปถ้าเรามองแต่ทางกายอย่างเดียวมันจะไม่มีทางหาย
มันจะหายช้า
อา
แต่พอเราจับเคล็ดได้เรารู้อาการของเราเมื่อ1 นาทีที่ผ่านมาน่ะ ว่าเราโมโหเพื่อน
อืม
แล้วเราก็ขอโทษในใจนะไม่ได้พูดกับเขานะ ต่อไปเนี่ยเราจะไม่ทำสิ่งนี้อีกแล้วนะ มันเป็นเรื่องไม่ดีมันเป็นกรรมติดตัวเราเราจะมีวิบากกรรมทันทีก็คือเราจะปวดหัวทันทีเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม การศึกษาซ้ำๆแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราชัด ว่า โดยเฉพาะเรื่องปวดหัวครั้งนั้นเนี่ย พอเรารู้ว่าเราโมโหเขา
ด้วยเรื่องอะไร
เราด้วยเรื่องที่เขาทำให้เราไม่ถูกใจ แล้วเราไม่แก้เราเลยปวดหัวแต่พอเรามานั่งทบทวนแล้วเรารู้ว่าเราโมโหเขาแล้วเราเริ่มจะแก้แล้วตอนนี้เรา
อืม
ขอโทษสำนึก ว่าเราทำผิดแล้วนะที่เราโมโหเธอ ตั้งจิต ต่อไปจะรีบมีสติรู้ให้ทันแล้วจะ ไม่โมโหถ้าทำได้เราจะไม่โมโห แล้วก็จะทำความดีมากๆเพื่อที่จะเอามา ลบล้างกับกรรมไม่ดีที่เราเคยทำมา
อืม
มันเชื่อจริงๆมันชัดจริงๆว่าอาการนี้มันเบาลงจนหายเกลี้ยงไปเลยอะค่ะ
คือสภาวะที่มันรัดแน่นมันคลายทันทีอืม
มันเริ่มคลาย มันโมโหเนี่ยมันโมโหแค่แป๊บเดียวนะ
อืม
คือเราเผลอกับอาการแป๊บแป๊บนั้นอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วมันทำให้เซลล์เราบิดเบี้ยวแล้วอะ มันทำให้ตรงเนี้ยเส้นเลือดเนี่ย
เกร็งค้าง
เกร็งแล้วอะ
อืม
เราก็ปวดขึ้นมาแต่พอเราขอโทษแสดงว่าเราได้ล้างสิ่งที่จะบอกว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดนั่นแหละ
อืม
สิ่งที่เราทำไม่ดีอ่ะ พอเราล้างด้วยการสำนึก การตั้งใจตั้งจิตที่จะทำ อนาคตให้มันดีขึ้นอ่ะ มันก็ คลาย